ปูนาข้าวแกงลาตัวใหญ่ซะไม่มีแต่แต่อาลาลาลาตาตาลาตาตาตากระคืนยัง
หรือไปแฟชั่นต่าง
เออไม่จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยแบบอยากพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่
เฮ้สไปร สไปรบั้งหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรบั้ง เฮ้สไปร สไปรบั้งหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรบั้ง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนิทานนมนานกาเลปูนาข้าวแกงลาตัวใหญ่ซะไม่มีแต่แต่อาลาลาลาตาตาลาตาตาตากระ ฮ่า คุณย่า คุณย่า หลับได้ยังไงหลานเล่านิทานให้ฟังอยู่เนี่ย
<laughs> ขอเราหน่อยได้ไหม
สโนไวท์กำลังจะกัดพระแอปเปิลแล้วเนี่ยตื่นขึ้นมาก่อนนี่ จะเป็นเจ้าชายหรือจะเป็นอสูรเร็วๆเลือกมาเลือกตัวละครก่อน
เฮ้ออันนี้คือถ่ายอยู่เหรอ
นี่คือรายการแต่งองค์เลยกับทรงเครื่องมาแล
โอ้
วเปิดรายการซะหน่อยก่อน
โอ้ ย อ่ะกราบสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะและนี่ก็คือรายการแต่งอองอะไรกับซองอะไรกับฮออะไรกับซองคือ
สวัสดีค่ะ
สองชั่วโมงนี้นะฮะซึ่งวันนี้นะฮะแน่นอนว่า
ค่ะ
แต่งองค์อะไรกับทรงวันนี้ในช่องของ
ค่ะ
Spray Harbor
อ่า
วันนี้
เป็นเสียงของ
คือสไปร์แบบแบบแบบใหม่
ของนาฬิกาปลุกเพราะว่านี่วันนี้นะคะเรามาในธีมของ
ใช่ค่ะ
Bedtime Story
เอาเหรอ
ใช่เราวันนี้เราจะมาเรียกว่ามาเม้าท์มอยคือปกติเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงกลางคืน
ใช
เราก็จะทำงานแล้วก็อยู่ด้วยกันช่วงกลางวันแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะสองย่าหลานก็มีแฟนๆ
่
inbox เข้ามาถามว่าช่วงก่อนนอนเนี่ยดูแลตัวเองยังไงหรือทำกิจกรรมอะไรเขาก็อยากจะรู้กันอะไรอย่างนี้
ใช่เป็นแบบว่า อย่างที่บอกแหละแฟนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากว่า
ค่ะ
คุณแม่อยากรู้เรื่องแบบส่วนตัวกันบ้างส่วนไหนเห็นไปรีวิวหรือไปทำความสวยงามหรือไปแฟชั่นต่าง
โอ้ย เขิ นไม่จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยแบบอยากพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ <laughs> เวลาคนมาถามเรื่องแฟนนี้ก็ไม่ค่อยอยากพูด
อ่ะถามกันรุ่นก่อนนะว่า
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
กิจกรรม กิจกรรมก่อนนอน
ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เรียกได้ว่าก็ต้องอาบน้ำแปรงฟัน
อ่ะแล้วแม่ฟานอยู่แล้วนะคะ
อาบน้ำแปรงฟันฝาผมอาบน้ำอะไรกันแต่สวดมนต์
อ๋อสวดมนต์ด้วยเหรอ
บางสวดบางครั้งก็สวดมนต์นะคะ
เป็นคนสวดมนต์เหรอ
ขอพรสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างเป็นบางวันทำให้เราได้ฝึกสมาธิด้วยแล้วพอจิตใจเรานิ่งสงบเราก็จะหลับฝันดีนั่นเอง
บทอะไร ใช่ แล้วก็จะกล้า
ใช
นั่นเอง่ อ่ะหลังจากทำภารกิจอาบน้ำนะคะต่างๆเรียบร้อย
ค่ะ
ว้า แล้วทำอะไรต่อ เขานอนหรือเปล่า
ก็เรียกได้ว่าอาบน้ำก็มีการบำรุงผิวซะหน่อยทาคงทาครีม
บำรุงผิวพรรณบำรุง อ่า
ทั่วไปแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงในการทาครีมบำรุงเพราะว่าต้องทาหลายตัวหลายคนจะมองข้ามว่าโอ๊ยนอนก็คือล้างนงล้างหน้าแล้วก็นอนไปเลยสบายๆแต่ความจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เรากำลังนอนเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาจะซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูและเป็นช่วงที่ร่างกายพร้อมจะเปิดรับเอาสารบำรุงต่างๆที่เราใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เลือกระหว่างทาครีมกลางวันกับกลางคืนสังเกตไหมว่าครีมช่วงกลางคืนจะเป็นมีความเข้มข้น
ทาทา ใช่ ใช่ เออ
อ่าเพราะว่าเขามีสารบำรุงที่ค่อนข้างเยอะกว่า day
ใช่
ถ้าถ้าช่วงกลางวันเนี่ยก็ทาบำรุงบางๆแล้วก็ทากันแดดก็พอแล้ว
ใช
อะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช่หรือว่า
ดูหนังฟังเพล
ฟังเอาดูหนังฟังเพลงเหมือนกันนี่ก็ชอบดู
งก็จะชอบฟังเพลงชอบดูหนัง
Netflix ก่อนนอน
ใช่
ใช่ยิ่งยิ่งตอนนี้ก็ที่กำลังอินก็นี่ก็คือกูมุนยอง
นี่เป็นกุมารยองเหรอ
นี่ก็กูมุนยองฮะเว้ยโอ้เว้ย
เออ
เชื่ออยากอยากใต้ง่ายๆชอบขู่นะอีกชอบขู่อยากใต้เหรอฮะอ่ะ
เออ อ๋อ <laughs>
ดู YouTube ก่อนนอนไหมคะปกติ
ดูบ้าง
ชอบชอบดูช่องไหน YouTube
ก็จะมีหลายๆช่องแต่ช่องที่จะเลื่อนผ่านเลยก็คือช่อง สไปรท์ บั้ง เพราะว่าดูแล้วก็เจ็บหัวไข้หัวดูแล้วก็ตลกหัวเราะ
ก็แล้วก็เห็นตัวเอง
แล้วเห็นตัวเองก็คือยิ่งตลกไปใหญ่ก็เลยเลื่อนผ่านไปเลยอืม
แล้วช่องไหนที่ดูบ่อย
ก็จะเป็นช่องของหยาดพิรุณ
ๆนอกจากช่องตัวเองแล้วนอกจากช่องตัวเองแล้วมีช่องไหน
ใช่ ใช่ <laughs> ก็ดูอยู่สองช่องแค่นี้ค่ะ
จริงเหรอ
สไปรท์บ้างกับหยาดพิรุณเพราะ
ไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดูอันนี้
เช็คเทป
อันนี้อย่างอันนี้จะชอบดูดูดูแบบดู
ใช่
จี เอ็ม เอ็ม ดูช่องข่าว
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็มดู
อื ม
ดูช่องอ่ามีช่องหนึ่งที่เราชอบดูก็คือช่องเป็นรายการ
ค่ะ
แฮชแท็ก
อ๋อ
แฮชแท็ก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 เงี้ยเขาก็จะเอานำแฮชแท็กใน
อ่า
Twitter มานั่งคุยกันเงี้ย
อืม
สรุปให้เราน่ารักมากใช่
เนาะ ค่ะวันนี้ก็มีรายการต่างๆมากมาย
แล้วก็ชอบดูของอ่าแม่โมเมพาเพลินแต่ตอนนี้นางก็
อ่าแต่งหน้าเหรอ
นางก็จะเดลี่เชอรี่ก็ชอบคือนางตัดต่อดีแสงสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วการพูดจาคุณแม่ก็คือที่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ อืมจริง
เทคนิคการแต่งหน้าก็คือสุดยอดเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอิทธิพลของการแต่งหน้าก็มาจากนางเยอะแต่ถามว่าอย่างอื่นอีกล่ะมีอีกไหม
ค่ะ
ไม่ส่วนไหนก็ดูแลตัวเองเนาะในการดูแลผิวพรรณถอนขนนู่นนี่นั่น่
ก็ดูแลตัวเองก็ ใช ดูแลตัวเองแล้วก็มีคนดูแลบ้างเราก็ดูแลเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบื่อจังเลยอะแต่ก็มีนอนมีมีคนที่นอนด้วยนะคะมีคนนอนกอด
อ๋อ นั่นก็คือผู้จัดการ ประกบข้างสองคนเลยไอ้เท่ากับไอ้ตัวน้อยคนหนึ่งดูแล
เอ๊ะไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้จัดการ
เออ โอ้เรียกว่าทุกวันนี้แทบไม่ได้นอนเลยดีกว่า
อืม
นะคะ
เวลาที่จะนอน
ถ่ายงานเสร็จก็เที่ยงคืนตีหนึ่งบางทีก็ต้องตื่นตีห้าถ่ายงานอีกละอะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่จะนอนน้อยมาก
แต่ว่าก็ น้อยมากเพราะฉะนั้นเราก่อนนอนเนี่ยก็เลยเราก็เลยต้องบำรุงตัวเองเยอะหน่อยไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเสริมอยากจะเป็นคนที่ทานอาหารเสริมเยอะมาก
อืม <coughs> อะไรบ้างบอกแฟนๆหน่อย
โอ้โหทานอาหารเสริมวิตามินรวมเลย
วิตามินอะไรบ้าง บีรวมเหมือนกัน
ยี่ วิตามินรวม บี รวมอย่าง บี รวมเขาจะบำรุงในเรื่องของประสาทสมอง
ประสาท
โดยเฉพาะเลยว่าเราเป็นคนที่น้องเรา create งานเราต้องใช้สมองใช้พลังเยอะ
บางทีถ้าเราไม่ไม่มีบำรุงแบบเนี้ย จะตื้อนะและคิดงานแล้วจะพูดอะไรเงี้ยไม่ออกบีรวมสำคัญซีกินไหม
เราตื้อนะ ใช่ ซีกินเพราะว่าซีก็จะช่วยของภูมิสร้างภูมิต้านทานสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ทำให้เราไม่ป่วยง่าย
อืม ถูกยิ่งช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ถูกต้องนะคะ
นะกันหวัดได้เพราะเราอ่ะเป็นหวัดไม่ได้เลยทั้งคู่ เป็นหวัดปุ๊บงานที่เราต้องใช้การพูดแบบเนี้ย
อ่า ก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยนะ
นะเราก็ต้องดูแลตัวเองมากๆวิตามินบีวิตามินรวม
วิตามินวิตามินซี แล้วก็ยังมีตับปลาด้วยใช่ไหมหนูกิน
น้ำมันตับปลาด้วย
มันช่วยเรื่องอะไรคะ
น้ำมันตับปลาก็จะช่วยอ่าถ้า
สมองไหม
สมองด้วย แล้วก็ช่วยช่วยปรับปรับ balance ให้กับร่างกายของเรา
ตุ้ยไหมบางคนบอกกินน้ำมันตับปลาแล้วตุ้ย
ก็ไม่ไม่ได้ทำให้อ้วนหรอกค่ะ จริงๆมันก็แค่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายมากกว่าเออ
อืม อ่าใช่อย่างที่บอกไป
ค่ะ
นอนก็น้อยมากเวลาที่จะนอนแต่ทำไมถึงผิวหน้ามันมันยังดูดีอ่ะคือหนูเป็นคนที่ผิวดีนะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
คือเป็นผิวเนียนแล้วไม่คือเป็นคนที่ไม่มีสิวจุดด่างดำรอยจุดด่างดำก็ไม่มี
อา โอ้โฮจริงเหรอคะ
มีการมีเคล็ดลับหรือมี product อะไร skincare อะไรแนะนำหน่อยไหมแฟนๆเขาจะได้เขาเลยจะได้เอาไปใช้
อื ม อะก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็แล้วกันที่ชื่นชอบแล้วก็
อ่า
happy กับเขามากๆเลยตอนนี้ อย่างเราสองคนตอนนี้ถ่ายงานเยอะโดนแสง
อืม
outdoor ไป outdoor ก็โดนแดดแบบสุดๆเลย
อืมแล้วก็กินน้ำน้อยอืม
อยู่ในสตูดิโอก็โดนแสงไฟดื่มน้ำน้อยใช้พลังงานเยอะ นอนน้อยอีก โอ้โห ผิวก็เรียกได้ว่า แก่เลยวัยไปแล้ว ถ้าเราไม่บำรุง
จริง
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ใช่
เราก็ต้องหาตัวช่วยให้มันเหมาะสมกับกับเรานะคะ วันนี้ก็เลยนี่เลยตัวที่น้องใช้ นี่ ทั้งเช้าและเย็นเลย น่ารักไหม
อ้าว อันนี้คือลูมิโน
ใช่แล้วค่ะ Oriental Princess Lumino Complex Perfecting White ตัวนี้จะเป็น Day Moisturizer เอส พี เอฟ ยี่สิบ ใช้ตอนกลางวัน
เฮ้ย
และตัวนี้เป็น Night Moisturizer ใช้ตอนกลางคืน
เฮ้ย
และเขาไม่ได้มีแค่นี้ นี่
เฮ้ย
เหมือนกันไหม
ไม่เฮ้ยและนี่ใช้นี้เหมือนกันเนี่ยใช้ลายนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยโดยเฉพาะนะ Intensive Serum นี่เป็นคนชอบลายลูมิโนมากๆใช่เฮ้ยใช้เหมือนกันเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
ดีงามคือตอนแรกอ่ะเราเราเรารู้สึกว่าแบรนด์มันมีเยอะมากหลากหลายแบรนด์แต่ว่า
ใช่ ค่ะ
แบรนด์ Oriental Princess เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แพงเอางี้ราคาไม่แพงตั้งแต่น้องนักศึกษาเป็นต้นไปซื้อได้หมดเพราะราคาจับต้องได้ง่ายและที่สำคัญเลยคือได้ผล
อ่า ใช่ค่ะ ได้ผลจริง
ได้ผลจริงแล้วก็ราคานี้คือน่ารักมาก
อย่างน้องน้องจะชอบตัว Day and Night ตัวนี้
ๆอ่ะ
บำรุงแบบเข้มๆไปเลยเป็นครีมนะคะ แล้วในกล่องเขาก็มีนี่เลย นี่ มีไม้พายน่ารักน่ารักทาดา นี
หัว่ดี
ไม่ใช่ช้อนตักไอติม
<laughs> จริงๆที่คุณย่าชอบเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Intensive Serum กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Spot Treatment
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวบำรุง
ใช่
และเขาก็ยังมีเป็น cleansing foam
ใช่
ตัวนี้ก็คือเป็นโฟมล้างหน้ากลิ่นก็คือหอมมากมากๆเลย
อ่า ชอบชอบลายนี้มากนะคะ
นะคะ
Lumino Complex Perfecting White นี้เลย
เท่าที่คุณย่าใช้เนี่ย คุณย่ารู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องอะไรบ้าง
อ่ะนี่เอาตั้งแต่เริ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแรกที่จะต้องลงอ่ะล้างหน้าด้วยอันนี้เลย
อ่ะล้างหน้าด้วยตัวโฟมนี้ก่อนเลย
ล้างหน้าด้วย cleansing foam
ค่ะ
ช่วยทำให้เขาเรียกว่ามันไม่ได้ล้างเอาน้ำออกไป
ค่ะ อ่ะ
น้ำในผิวเราอ่ะมันมันไม่ได้ขาดหายไป มันยังคงกักเก็บน้ำในผิวให้ชุ่มชื้นอยู่
ใช่ ใช่
บางทีอ่ะเราเจอโฟมล้างหน้าที่แบบโอ้โหแล้วหน้านี่คือ
ฝืดเลย
ฝืดคือหน้าแห้งเอาน้ำในผิวเราอ่ะออกไปหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันลดการสูญเสียน้ำในผิวไปได้
ออกไปหมด ใช่
พอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บ
เสร็จ
ก็ใช้โทนเนอร์
ใช้โทนเนอร์ก่อนเลย
ซึ่งโทนเนอร์ของน้องคนนี้ก็คือเป็น toning lotion นะคะ ซึ่งโทนเนอร์ตัวนี้ก็คือปรับ พี เอช balance นะคะ เสร็จแล้วก็ยังช่วยทำให้รูขุมขนเรากระชับ
ใช่ค่ะ
นะ และที่สำคัญเลยคือมันช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราที่มันหมองคล้ำออกไป
ค่ะ
โดยที่ไม่ทำร้ายผิวนะ
อ่า ถูกต้องอันนี้สำคัญมาก
สำคัญอ่ะ
พอตัวโทนเนอร์เสร็จเราก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ
เซรั่ม
อ่ะ หลายคนถามเรามาเยอะมาก แม่เวลาทาครีมเยอะๆเงี้ย แม่ทาตัวไหนก่อน ทาตัวที่เบาบางก่อน
บาง เนื้อเบาบางนะคะ
ใช่ เพราะเขาจะซึมเร็วกว่า
นี่นี่เซรั่ม
อ่า ขออนุญาตด้วยนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
เนี่ย แล้วน้องเป็นคนที่ชอบทาเซรั่มมาก เพราะเป็นคนที่หน้ามัน แล้วเซรั่มเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำที่ไม่เหนียวเหนอะหนะ
อืม ซึมไปเลย
ซึมไปเลยนะคะแล้วก็โอ้โหนี่
ซึมไวมาก
ดูสิคะ
ที่นี่
นี่
จริง
แล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทำให้เราแบบ
ที่หอมอ่อน
อโรมาก่อนนอน
น้ำหอม
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณย่าเล่าถึงสรรพคุณของของตัวลูมิโน่เนี่ยว่าทำไมเขาถึงดีและทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้
ในตัวของเซรั่มนี้นะคะ เขามีความที่น่ารักและดีงามมากๆ เขาเรียกว่าเป็นฮีโร่ของไลน์ลูมิโนนี่เลย
ค่ะ ใช
นะคะ
่
เขาช่วยทำให้กระจ่างใสทันที ยิ่งถ้าเราใช้ต่อเนื่องสองสัปดาห์ขึ้นไป
ค่ะ
ก็จะเห็นผลได้เลยว่า
อื
หน้าเราดูกระจ่างใสขึ้น
ม ค่ะ
นะคะ เพราะว่าไลน์ของลูมิโนเนี่ยนะคะเขามีอยู่ สี่ คุณสมบัติหลักนะคะ
ใช
ก็คือ
่
หนึ่ง ลดลดสัญญาณความหมองคล้ำนะคะสองก็คือยับยั้งการสร้างเม็ดสี
การสร้างเม็ดสีคือยังไง การสร้างเม็ดสีคืออย่างนี้ เวลาเราโดนมลภาวะ โดนแสงแดดเนี่ย มันจะเม็ดสีมันจะขึ้นขึ้นมา แล้วมันทำให้ผิวเราคล้ำ
ใช่ ก็คือเขาเรียกว่ายับยั้งการสร้างเมลานิน
คือห้ามเกิด
ใช่ใช่
นั่นเอง พอมันไม่ พอเราทาไปยับยั้งเขาไม่เกิดผิวเราก็ไม่คล้ำอยู่แล้วก็กระจ่างใสคงความ bright
ใช่ ลดไปแล้ว
ค่ะ
ยับยั้งไปแล้ว
ค่ะ
สกัดค่ะ สกัดการส่งออกของเม็ดสี
เม็ดสีกำลังจะผลิตผลิตปุ๊บ
ใช่
โดนบล็อกไปก่อน
กำลังจะพุ่งเข้ามาให้มันเป็นเป็นความหมองคล้ำปุ๊บ
ผิวคล้ำไม่ได้โดนสกัด
สกัด
โดนสกัดป้าชโดนสกัดดาวรุ่งด้วยตัวลูมิโนตัวนี้
ใช่
ใช่นะคะ
แต่ต่อไปนะคะก็คือการผลัดก็คือผลัดเซลล์ผิวที่มันหมองคล้ำออกไป อย่างอ่อนโยน
ใช่อย่างอ่อนโยน เพราะมีค่า พี เอช ที่ balance น่ารักน่ารัก
แต่ถ้าคุณอยากรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้จุดด่างดำของของคุณเนี่ยหายไปเร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ
นี่เลยนะคะในส่วนของ
อ่า
Spot Treatment ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมลดรอยเฉพาะจุด
จุดด่างดำโดยเฉพาะเลยแต้มเข้าไปเลยนะคะ
ลดจุดด่างดำเฉพาะจุด ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นตัวที่ชอบเพราะว่าบางทีเรามีรอยสิวเนาะแล้วก็แต้มไปปุ๊บแต้มเขาอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ นอกจากรอยสิวแล้วก็ยังมีรอยโดนหยิกโดนอะไรอย่างเงี้ย
เห็นผลได้ไว ใช
เราก็แต้มได้เหมือนกัน
่ ใช่ โดนโดนการที่ผัวกัดมันจะหนักๆโดนสาสามีกัด
เออ
ก็ทำให้อ่ะเราแต้ม
เออ
ถ้าโดนกัดที่หน้าเนี่ยแต้มไปได้เลยทำให้
ใช่
รอยด่างดำเนี่ยหายไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ หลัง จากที่เราลงเซรั่มลง spot treatment ไปแล้ว
Day cream and night cream ใช่ ค่ะ
ก็ต้องด้วยต่อด้วยเนื้อครีมให้มันหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ
ใช่ดักขึ้นมาอ่ะอย่างอย่างช่วงนี้ตอนนี้เป็น night time story นะคะก็ขอเป็นให้ดูเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน
อ่าโอเค
นี อ่ะ เปิดขึ้นมา
ว้าว
อือหือ ตัวเนื้อครีมนะคะ ก็มีความหอมอ่อนๆนะคะ ขออนุญาตแตะนิดนึงตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะทาให้ดู เนื้อครีมก็คือมีความเข้มข้นในระดับที่
อืม
ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปนะคะ
ค่ะ
ก็ยังซึมเร็วเหมือนกับตัวเซรั่มอยู่ อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดู
ซึมเร็วมาก นี่ขนาด night cream นะ
ใช่
อืม หอมแล้วอ่อน
เป็น night cream ที่ไม่เหนียวเลยคุณแม่
จริง จริง
เนาะ
จริง
โอ้โห ดูสิคะ แต่เขาการันตีเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลว่าซึมเร็วไม่เหนียว แต่สารสกัดคือเข้มข้นเพราะฉะนั้นซึมลึกเข้าไปบำรุงถึงชั้น
เข้มข้นจริง
โอ้โห เรียกได้ว่า
ซึมเข้าไปสู่สมอง medulla oblongata เลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเอามาทาผมก็คือผมงอกออกมายาวยืดบำรุงถึงรากเลย
โอ้ดีงามปกติแล้วอ่ะ night cream เนาะที่เราจะเคยเจออ่ะ
อืม หอมมาก
หนักหน้า
เหนียวเข้มข้นเหนอะเป็นโคเป็นคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เป็นโคเป็นขาบเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยซึมเร็วมาก
อ่า ซึมเร็ว
แล้วในส่วนของ day cream ล่ะคะ
day cream ก้อนนี้เลยค่ะ มีความคล้ายคลึงกัน แล้วก็สามารถทาได้ตอนกลางวัน เพราะเขามีเอ่อเติมของสารกันแดด
เอส พี เอฟเหรอคะ
เอส พี เอฟยี่สิบ
อ๋อ
น่ารักน่ารัก
อุ๊ยจริงๆนี้มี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 กันแดดอยู่ข้างในแต่ว่ามันไม่ได้เทาไม่ได้แบบไม่ได้วอกเนาะ
ไม่เลยค่ะไม่ ไม่ค่ะ เพราะว่าเขาผสมมาในระดับที่พอดีแล้วนะคะ
อืม ดีเพราะปกติแล้วคุณย่าจะจะใช้ตัวเซรั่ม
ค่ะ
กับตัวไอ spot treatment นี้ แต่ว่ายังยังไม่เคยลองในส่วนของ
ค่ะ
day cream and night cream
ตัวนี้ดีมากๆ น้องใช้เป็นประจำ
เพราะว่าปกติแล้วคุณย่าหน้ามัน
ค่ะ
ก็ไม่กล้าใช้ครีม
ไม่เลยนี่
อืมจะใช้แต่แบบเซรั่มบางๆ บางทีอย่างเงี้ยมันขัดน้ำไง
นี่ก็มันขัดน้ำเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องบำรุง
ต้องบำรุงค่ะใช่ต้องเน้นการบำรุงเลย
ต้องใช้ครีมได้ แต่ต้องเลือกครีมที่แบบบางเบาแบบนี้นะไม่ใช่ครีมที่แบบโอ้โหหน้ามันเยิ้มขึ้นไปอีก
อ่าใช่ อีกหนึ่งเคล็ดลับคือห้ามซับมัน
อ๋อ
ถ้าเรายิ่งซับมัน มันก็ยิ่งพอเราซับปุ๊บ อุ๊ย ไอตัวต่อมน้ำมันรู้สึกว่า อ๋อ แห้งแล้ว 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 แห้งแล้ว
ก็เลยป้าชป้าชป้าป้าป้าขึ้นมา
ปล่อยปล่อยปล่อยน้ำมันออกมาเพิ่ม
อ่ะ
ห้าม ห้าม ห้ามทำ ห้ามซับมันเหมือนที่คุณย่าทำตอนนี้ไม่ได้
อ่า ทำบ่อย
ต้องแบบใช้สเปรย์น้ำแร่แล้วก็เอาทิชชู่ซับบางๆพอระหว่างวัน
อืมให้มันรู้สึก่ว่าหน้าฉันเนี่ยยังชุ่มชื้นอยู่นะหน้า
ใช ถูกต้อง
ยังมีน้ำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหายมันปุ๊บป้าขึ้นมาบ่ม
ใช่
อืมเราสองคนเนี่ย แปลกมากที่ใช้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แปลกจริงค่ะ
<laughs> แปลกแต่จริง
แปลกแต่จริงค่ะ
นะคะเรามาถึงจุดนี้กันได้ไงคะจุดที่เราแบบว่าจมอยู่กับจุดด่างดำบางทีนะเราก็เศร้าเนาะแบบเฮ้ยทำยังไงดีมีจุดด่างดำหาพยายามหาหลายๆอย่างมาทำให้มันลดเลือนไปแต่ก็ไม่ได้สักทีนะคะแต่ว่าพอเรามาเจอเนี่ยตัว
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
Lumino Complex Perfecting White เนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าเซรั่มวงสว่างนั่นเอง
อ๋อ
เซรั่มวงสว่าง โอ พี ก็คือใช้แล้วคือปังเป็นราศีและสูตรนี้นะคะเขาเป็นช่วยให้ทำเซลล์ผิวที่มันเสื่อมสภาพที่มันหมองคล้ำเนี่ยออกไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์ผิวใหม่ของเราเนี่ยได้เฉิดฉายนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า
Bright อืม ค่ะ
ลดช่วยลดจุดด่างดำใน สอง สัปดาห์เลย แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมี Ultra Melanomize Complex นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดลิขสิทธิ์เฉพาะของ
ค่ะ
Oriental Princess จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
ค่ะ
โดยทีมนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญด้านปัญหาผิวชาวเอเชียโดยเฉพาะ โอ้โหดีงามมาก
เลิศมากมากค่ะ
ๆ เลยนะ ประสิทธิภาพเนี่ยช่วยลดปัญหาฝ้ากระและจุดด่างดำบนใบหน้า เข้มข้นมากขึ้นนะกว่าเดิมถึง สองจุดแปด เท่าเลย
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ คุณสมบัติหลักของเขาก็คือ
ค่ะ
ลด ยับยั้ง สกัด และก็ผลัดนั่นเองนะคะ ของตัว Lumino Complex Perfecting White นั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะ ด้วยความที่น่ารักของแบรนด์นะคะเขารู้ว่าเราทั้งสองคนเนี่ยชอบและเป็นผู้ใช้งานจริง
ค่ะ
ๆ ของแบรนด์นี้
ค่ะ
เขาก็เลยฝากเอาโปรโมชั่นดีๆ
โอ้โฮ
มาให้แฟนๆ ของช่องของเราเนี่ย
นะคะ
ได้ไปอุดหนุนกัน ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยราคาของเขาก็น่ารักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างตัวเซรั่มเนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนะ ไม่ถึงพัน แล้วยิ่งสมมติว่าถ้าตอนนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอยู่ ถ้าคุณเป็นสมาชิกของ Oriental Princess อยู่แล้วนะ คุณซื้อใน Line Product เนี่ยสองชิ้นลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดดูสิ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท
ค่ะ
ลดไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอ้โห
ได้กำไรไหมเนี่ย
โอ
ฮะ <chuckles>
้ ถูกมากนะคะ และถ้าคุณเป็นลูกค้าใหม่นะคะ คุณอยากจะช้อปปิ้ง Line Lumino เนี่ยช็อปไปเลยนะคะ ครบ สามร้อย บาท ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ได้สิทธิ์ในการเป็นสมาชิกนะคะ ฟรีตลอดชีพอีกด้วยอ๋อ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย
ดีงามคุ้มค่ามากๆ
ใช่ค่ะ
แบบนี้รอไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบไปช้อปปิ้งกันเลยนะคะ ที่ช็อปของ Oriental Princess มีเยอะเวอร์
โอ้โฮ ช อยู่ทุกที่ต่าง
อืม แล้วก็มีลายสินค้าอีกเยอะแยะมากมายมหาศาล
ๆใช่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราแบบว่าใช้จริง
นะคะ
แล้วก็เอามาแนะนำ
ในวันนี้นั่นเองนะคะ เรียกว่ามาคุยเรื่องราวของ
ใช่ค่ะ
Bedtime Story ว่าทำอะไรกิจกรรมอะไรก่อนนอนกันบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ดูแลผิวพรรณของเราเนี่ยยังไงสำหรับวันนี้นะคะ รายการแต่งองค์เลกซงเลกซงนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ เขาเรียกว่าข้อมูลการดูแลตัวเองก่อนนอน แล้วก็กิจกรรมก่อนนอน่ของพวกเราทั้งสองคนเนาะถ้าแฟนๆคนไหนนะคะ
ใช
อยากที่จะรู้เรื่องอื่นนะคะ ว่าเออชีวิตส่วนตัว
อยากให้เราพูด อยากให้เราแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไรนะคะ
อืม
หรือว่าอยากให้เราไปทำอะไร
ใช่ ใช่
ที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ เราก็จะพยายามตามไปให้ได้มากที่สุดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการแต่งองค์อะไรกับทรงเครื่องก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Like a good night.
Like a orange like a hug.
Like a